สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะของคาบแพท2ของนักเรียนม.5 นะในคาบที่แล้วมิสได้สอนเกี่ยวกับปริมาณของคลื่น ปริมาณของคลื่นได้แก่อะไรบ้างจำได้ไหมก็คือชนิดของคลื่นแบ่งออกเป็น2ชนิดคือตามขวางและตามยาวตามขวางมิสบอกว่าให้พูดถึงอะไรถ้าเป็นตามขวางให้เรานึกถึงคือการสะบัดของเชือก เชือกมันจะมีการสะบัดขึ้นและลง เห็นไหม แต่แนวการเคลื่อนที่ของคลื่นเป็นยังไง เชือกเราสะบัดขึ้นและลงนะคะแต่แนวการเคลื่อนที่ของเราเป็นไงไปข้างหน้ามันเป็นมีทิศเป็นยังไงตั้งฉากกันเราจึงเรียกว่าคลื่นตามขวางเพราะมันขวางแนวการเคลื่อนที่ต่อมาถ้าคลื่นตามยาวให้นักเรียนนึกถึงสปริงสปริงมีการเคลื่อนที่ ไปแล้วก็กลับ แนวการเคลื่อนที่ของสปริงหรือว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนกันดังนั้นนักเรียนสังเกตเห็นไหมการเคลื่อนที่ของสปริงไปและกลับมันไม่ได้ขวางการเคลื่อนที่แต่มันไปด้วยกันหรือว่าขนานกับแนวการเคลื่อนที่เราจึงเรียกว่าคลื่นตามยาว หัวข้อถัดมาสันคลื่นสันคลื่นคือส่วนที่อยู่บนสุดของคลื่นท้องคลื่นคือส่วนที่อยู่ต่ำสุดของคลื่นต่อมาแอมพลิจูดแอมพลิจูดคืออะไรตำแหน่งที่วัดจากแนวสมดุลถึงสันคลื่นหรือวัดจาก แนวสมดุลถึงท้องคลื่นแอมพลิจูดตัวนี้มิสบอกแล้วให้จำเพราะแอมพลิจูดตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงพลังงานถ้าแอมพลิจูดมากพลังงานมากแอมพลิจูดน้อยพลังงานน้อยจำได้ไหมคะต่อมาความยาวคลื่นความยาวคลื่นมีความหมาย3ตัว1ความยาว1ลูกคลื่นหรือว่า1วงกลม วงกลมแบ่งออกเป็นกี่ส่วน2ส่วน หรือแบ่งออกเป็นอะไรก็คือส่วนสันคลื่นกับท้องคลื่นหรือว่าแบ่งออกเป็นอีก4ส่วนคือ ก็คือวงกลมแบบนี้แบ่งออกเป็นสันคลื่นกับท้องคลื่นก็คือ1ลูกคลื่นหรืออีกกรณีหนึ่งคือแบ่งออกเป็น4ส่วนแบบนี้จำได้ไหมต่อมาความยาวคลื่นอีกหนึ่งความหมายหนึ่งคือสันกับสันที่ติดกันต้องติดกันนะคะหรือท้องกับท้องที่ติดกัน ต่อมามิตรบอกว่า สูตรที่ใช้คำนวณเรื่องของคลื่นมีแค่3สูตรที่นักเรียนเจอ3ตัวนี้นะคะคือ1คาบคาบคือเวลาส่วนด้วยจำนวนรอบหรือ t เท่ากับ1ส่วน f ความถี่เท่ากับจำนวนรอบส่วนด้วยเวลาหรือ f เท่ากับ1ส่วน t มิตรบอกว่าให้จำตัวใดตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งคือสูตรจะสลับกันต่อมาอัตราเร็วคือ v เท่ากับ s ส่วน t หรือ v เท่ากับ lambda f จำไว้ว่าสมมุติถ้าเราหาแลมดาไม่ได้ เราสามารถหาแลมดาได้จาก รูป วาดรูปและดูว่ามีกี่ลูกคลื่น จำได้ไหม ต่อมาถ้าหาความถี่ไม่ได้ ให้นักเรียนเป็นยังไง ย้อนกลับมาหาความถี่จาก2ตัวนี้ เพราะ2ตัวนี้จะต้องมาประยุกต์ใช้กับอัตราเร็ว นั่นเอง นี่คือสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำโจทย์เพิ่มเติม เพราะครั้งที่แล้วในคาบเรียนนักเรียนได้ทำโจทย์ไปแล้วคือ2ข้อ วันนี้เราจะมาทำโจทย์เพิ่มอีก1ข้อ เรียนมาดู โจทย์ข้อนี้ นักเรียนสังเกตดูนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าคลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านจุดจุดหนึ่ง ไปจำนวนเป็นเท่าไหร่30ลูกคลื่น ในเวลา1นาที เขาบอกว่าถ้าคลื่นนี้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว2เมตรต่อวินาที เขาบอกว่าจงหา ระยะห่างระหว่างสันคลื่นกับท้องคลื่นที่ติดกัน เขาหาสันคลื่นกับท้องคลื่นที่ติดกัน แปลว่าเขาหาอะไร เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะคะ ข้อนี้ นักเรียนสังเกตก่อน อันดับแรก เขาบอกว่าคลื่นน้ำเคลื่อนที่30ลูก อันดับแรกให้นักเรียนเขียนวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เรียนดูวิเคราะห์โจทย์นะ อันดับแรกเขาบอกว่า คลื่นน้ำนะ เคลื่อนที่ผ่านจุดจุดหนึ่งไป30ลูกคลื่น 30ลูกคลื่นนี้คือตัวอะไร ลูกคลื่นจำไว้เลยว่าจำนวนลูกหรือว่าจำนวนรอบเหมือนกัน ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขาบอกอะไรมา ก็คือจำนวนรอบ จำนวนรอบเขาบอกมากี่รอบคะ 30 รอบ หรือว่า 30 ลูกเหมือนกันนะคะ รอบกับลูกเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าในเวลา 1 นาที ตัวนี้คืออะไร คือ t แต่ t ตัวนี้คือ t เล็ก แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกว่าในเวลาการเคลื่อนที่ของคลื่น 1 นาที ก็คือข้าม แต่นี่คือเวลา ถ้าเมื่อไหร่โจทย์เจอคำว่าเวลา โดยไม่มีคำว่าคลื่นหรือว่าเคลื่อนที่ เราถือว่าเป็น t เล็กทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเวลาตัวนี้คือ t เล็กเท่ากับ 1 นาที เวลาของเราหน่วยจะต้องเป็นวินาที ดังนั้น 1 นาทีเท่ากับกี่วิ ก็คือ 60 วินาที ดังนั้นตรงนี้มิตรก็เขียนว่า 1 คูณกับ 60 เราก็จะได้หน่วยเป็นวินาที ดังนั้น t จึงเท่ากับ 60 วินาที โอเคนะคะ ต่อมาโจทย์บอกว่า ถ้าคลื่นอันนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที ความเร็วตัวนี้ 2 เมตรต่อวินาที ความเร็วคือ v ดังนั้น v เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที ต่อมาโจทย์บอกว่าจงหาระยะห่างระหว่างสันคลื่นและท้องคลื่นที่ติดกัน นักเรียนจำได้ไหมว่าถ้าเมื่อไหร่เป็นทฤษฎีของความยาวคลื่น ความยาวคลื่นของเราบอกว่าจะต้องเป็นสันกับสันที่ติดกัน จะต้องเป็นสันคลื่นกับสันคลื่นที่อยู่ติดกัน แต่อันนี้มันเป็นอะไร สันกับท้องที่อยู่ติดกัน มันคือหาอะไร นักเรียนมาดูรูปภาพ เดี๋ยวมิจะวาดรูปให้ดู ว่าโจทย์ต้องการหาอะไร มิตรวาดรูป ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นกรณีที่เป็นสันกับสันที่ติดกัน นักเรียนจำได้ไหมคะ ทฤษฎีแลมดาคือสันคลื่นกับสันคลื่นที่ติดกันตัวเนี้ย เราถือว่ามันคือ มองเห็นนะ ตัวนี้เราถือว่ามันคืออะไร มันคือแลมดา แต่โจทย์บอกว่าต้องการหาสันกับท้องที่ติดกัน นี่คือส่วนสัน มีเขียนตรงนี้ก็ได้ อ่ะ นี่คือส่วนสัน อันนี้คือ เนี่ย ตัวนี้มา คือส่วนอะไร ส่วนท้อง ดังนั้นตัวนี้คืออะไร นักเรียนสังเกตดู ถ้าสันกับสันที่ติดกันคือ1แลมดา แต่นี้มันคือสันกับท้องที่ติดกัน นักเรียนสังเกตดู นี่คือสันกับท้องที่ติดกัน ดังนั้นตัวนี้นักเรียนหรือว่านักเรียนดูง่ายๆ คือถ้าเป็นสันกับสันที่ติดกัน มันเป็น1ลูกคลื่นจะต้องประกอบด้วยกี่ส่วน 4 ส่วนเนี่ยมันประกอบด้วย4ส่วนใช่ไหมก็คือ1วงกลม แต่ถ้าเป็นสัน กับ ท้องเนี่ยสันกับท้องที่ติดกันตัวเนี้ยมันมีกี่ส่วน มันมี2ส่วน ดังนั้น มันคืออะไรวงกลมเรามี4ส่วนใช่ไหมแต่ กรณีที่มี4ส่วนคือสันกับสันที่ติดกัน ก็คือมี4ส่วน แต่กรณีนี้มันมีกี่ส่วน มันมีแค่2ส่วน ดังนั้นมันคืออะไร มันคือครึ่งของวงกลม หรือว่าครึ่งของแลมดา ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาอะไร ครึ่งของแลมดาคือแลมดาส่วนอะไร แลมดาส่วน2นั่นเอง โอเคนะ จำไว้เลยว่าถ้าสันกับสันที่ติดกันคือ1แลมดาแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นสันกับท้องที่ติดกันคือครึ่งแลมดาหรือว่าแลมดาส่วน2โอเคนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เขาต้องการหาแลมดาส่วน2ต่อมามิถามว่าหนูรู้ค่าแลมดาหรือยังจากโจทย์ จากรูปก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะเขาไม่ได้บอกความยาวคลื่นว่าคลื่นนี้มีความยาวเท่าไหร่ เราถึงจะหาได้ ดังนั้นเราก็ไม่รู้ค่าของแลมดา ดังนั้นนักเรียนจะต้องหาตัวแรกคือ หา แลมดา1แลมดาหาจากรูปไม่ได้แล้ว ต่อมาเราต้องหาแลมดาอะไรจากสูตร ดังนั้นสูตรที่มีแลมดาก็คือมีแค่สูตรเดียว คือ สูตรที่หาแลมดานะคะ มีแค่สูตรเดียวคือ v เท่ากับ แลมดา f v เรารู้ไหมโจทย์กำหนดให้อะไรยังว่า v เท่ากับเท่าไหร่ v เท่ากับ2เมตรต่อวินาที นักเรียนก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ คือ2ต่อมาแลมดาเราไม่รู้ ต่อมาหา f f โจทย์บอกไหม f ไม่มี ดังนั้นเราต้องการหา f แยกมาหา f อีกหนึ่งตัว หา f ดังนั้น f มี2สูตร จำได้ไหมการหา f 1 จะหาจาก v เท่ากับ lambda f ตัวนี้ก็ไม่ได้แล้ว เราจะหาจากสูตรนี้หา f ก็ไม่ได้แล้ว เพราะเราหา lambda แล้ว ดังนั้นเรากลับไปที่นิยามของ f f มี2สูตรคือ 1 f เท่ากับจำนวนรอบส่วนด้วยเวลา และอีกสูตรหนึ่งคือ f เท่ากับ1ส่วนคาบ ดังนั้นเราต้องใช้สูตรไหน ก็คือสูตรแรก เพราะสูตร 2 มันไม่มีคาบ เราก็หาไม่ได้ ดังนั้นเราจึงหา f จากนิยามของเขา ก็คือ f เท่ากับ จำนวนรอบ ส่วนด้วยเวลา จำนวนรอบส่วนด้วยเวลานะคะ จำนวนรอบโจทย์กำหนดให้แล้วว่ามีกี่รอบ ก็คือ 30 รอบ เวลาเราต้องใช้หน่วยเป็นวินาทีคือ 60 ดังนั้นเราก็ส่วนด้วย 60 ดังนั้น f จึงเท่ากับ เท่าไหร่ ตัดทอน 30 1 30 นี่มองเห็นนะ ไปให้ ดังนั้นเป็น 1 ส่วน 2 โอเคไหม หรือนักเรียนจะทำเป็นเศษส่วนก็ได้ หรือทำเป็นทศนิยมก็ได้อะสมมติถ้าเราตอบ f เท่ากับ ถ้าทำเป็นเศษส่วนนะคะ 1 ส่วน 2 ก็เท่ากับ 0.5 หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ โอเคนะ เราก็จะได้ค่า f มาแล้ว ดังนั้นเรามาแทนค่า f นักเรียนจะแทนเป็นกรณีไหน แทนเป็นเศษส่วนก็ได้ หรือว่าทำเป็นทศนิยมก็ได้มิดง่ายๆก็แทนเป็นเศษส่วนก็คือ f เท่ากับ 1 ส่วน 2 ดังนั้นเราคูณกันไปตรงนี้เลยนะ 2 1 คูณแลมดาก็ได้แลมดาก็เป็นแลมดาส่วน 2 ดังนั้น เราต้องการหาแลมดาย้ายอะไรไป ย้าย 2 ไป ดังนั้นแลมดาจึงเท่ากับ 4 เมตร แต่โจทย์ต้องการหาครึ่งแลมดา ดังนั้นครึ่งแลมดาหมายความว่าแลมดาจะต้องส่วน 2 ดังนั้นแลมดาเราคือเท่าไหร่ 4 ใช่ไหม เราต้องหารมันคือหารครึ่งหนึ่งก็คือหาร 2 ดังนั้นแลมดาส่วน 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 2 เมตร หรือถ้าเราเห็นคำตอบตรงนี้เราตอบตรงนี้เลยได้ไหม ก็ได้แล้ว เพราะโจทย์เราต้องการหาอะไร แลมดาส่วน 2 เท่ากับเท่าไหร่ 2 โอเคนะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราต้องการหาแลมดาส่วน 2 เราหาแลมดามาแล้วคือ 4 เราก็มาแทนค่า 4 ก็คือ 1 แลมดาเท่ากับ 4 แต่เขาต้องการหาครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเราต้องหารด้วย 2 ดังนั้นแลมดาส่วน 2 ก็คือ 2 เมตร ดังนั้นทุกครั้งให้นักเรียนเขียนอะไรด้วยคะ ตอบ เขียนตอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าอะไร ระยะห่างระหว่างคลื่นกับท้องคลื่นที่ติดกัน มีค่าเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที อันนี้ไปเขียนตอบให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นี่คือหลักการคำนวณข้อนี้เกี่ยวกับ การหาระยะห่างระหว่างสันคลื่นกับท้องคลื่น นี่คือโจทย์1ข้อ นี่คือหลักการนะคะ ต่อมาโจทย์ข้อถัดมา มีให้นักเรียนดูข้อนี้นะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อที่2ที่มิสแสดงให้ดูวันนี้นักเรียนดูเขาบอกว่า ในการทดลองเรื่องของการเคลื่อนที่ของคลื่น โดยใช้ถาดน้ำเป็นแหล่งกำเนิดนะ ซึ่งมอเตอร์หมุนได้ 3 รอบต่อวินาที 3 รอบต่อวินาที นักเรียนจำได้ไหม หน่วยที่มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที คือหน่วยของอะไร ความถี่ แต่ถ้าเมื่อไรมีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบ มันคือหน่วยของอะไร คาบ ดังนั้นนักเรียนจำให้ดีนะ ความถี่มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที หรือเฮิรตซ์ คาบมีหน่วยเป็นวินาทีต่อรอบ หรือมีหน่วยเป็นวินาที ดังนั้น2ตัวนี้จำให้ดีนะคะ ต่อมาตัวที่2เขาบอกว่าถ้าคลื่นน้ำบนผิวเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 18 เมตร ต่อวินาที 18 เซนติเมตรต่อวินาทีนะ อันนี้เรียนดูอัตราเร็ว 18 เมตรต่อวินาที อัตราเร็วความเร็วของเราคืออะไร คือ v ดังนั้นเขาบอกว่าจงหาความยาวคลื่นบนผิวน้ำที่เกิดขึ้น โจทย์ต้องการหาอะไรความยาวคลื่น ก็คือแลมดา ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ให้นักเรียนเขียนวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมนะคะ เขียนวิเคราะห์โจทย์ ตัวแรกที่เรารู้คืออะไร ความถี่ ความถี่เท่ากับ 3 รอบ ต่อวินาที ต่อมา อัตราเร็วหรือว่า v เท่ากับ 18 เซนติเมตร ต่อวินาที และโจทย์ต้องการหาคือความยาวคลื่น หาความยาวคลื่นหรือว่าหาแลมดา โจทย์ข้อนี้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าอ่านโจทย์แล้วนักเรียนวาดรูปอะไรได้ไหม ไม่ได้เลย เพราะเขาไม่ได้บอกสันคลื่นไม่ได้บอกอะไรมา เราก็ไม่สามารถเอาค่ามาเป็นยังไงกัน วาดรูปได้ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ เราสามารถหาแลมดาจากสูตรอะไรได้แค่สูตรเดียวนะคะ ก็คือ v เท่ากับ แลมดา f v นักเรียนสังเกตดู v ตรงนี้หน่อย v มีหน่วยเป็นอะไรเซนติเมตรต่อวินาที ดังนั้นจำได้ไหมความเร็วอัตราเร็วหน่วย SI ของเขาจะต้องเป็นอะไร เมตรต่อวินาที ดังนั้นนักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยอะไร เซนติเมตรต่อวินาทีตัวนี้ให้เป็นอะไร เมตรต่อวินาที จะเปลี่ยนยังไง นักเรียนมาสังเกตดูว่านักเรียนจะเปลี่ยนตรงนี้ได้อย่างไรนะนักเรียนมาดูค่ะ หลักการเปลี่ยนหน่วยมิตรเคยสอนแล้วตอนนักเรียนอยู่ม.4 เปลี่ยนหน่วยจำได้ไหมสูตรการเปลี่ยนหน่วยมีแค่สูตรเดียวคือเดิมหารใหม่ มาดูนะ จะทบทวนให้นะคะ อันนี้เป็นความรู้ม.4 แต่ว่าเดี๋ยวจะทบทวนให้ การเปลี่ยนหน่วย แต่ถ้าใครเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ แต่นี้เป็นการทบทวนให้ สูตรมีว่าอะไร เดิมหารใหม่แต่เรามาเขียนตรงนี้ก่อนนะ ว่าเราต้องการเปลี่ยนคือ 18 เซนติเมตร ต่อวินาที ให้มีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาที โดยเราใช้หลักการคือใช้ค่าสูตรคือเดิมหารใหม่ เดิมคือตัวเดิมที่โจทย์ ให้มา ใหม่คือตัวใหม่ที่เราต้องการหา ดังนั้นเราจึงตั้งเป็น 18 เซนติเมตรต่อ วินาที หารใหม่ หารตัวใหม่ตัวนี้คือ เมตรต่อวินาที ถ้านักเรียนทำแบบนี้นักเรียนตัดมันก็จะงงนะ ดังนั้นมิตรจึงเปลี่ยนรูปของคณิตศาสตร์ใหม่นะคะ เป็น 18 cm ต่อก็คือหารด้วย s แล้วทั้งหมดตัวนี้มันจะต้องหารเนี่ย ตัวด้านบนตัวนี้เป็นตัวอะไร ตัวเดิมใช่ไหมหารตัวใหม่ ตัวใหม่คือเมตรต่อวินาที มิตรก็เขียนให้อยู่รูปใหม่คือ เมตรต่อวินาที ลักษณะแบบนี้นะ ต่อมาเราต้องการย้ายตัวนี้จากหารขึ้นมาเป็นคูณจะต้องทำยังไง ย้ายตัวนี้ขึ้นมาจากหารมาเป็นคูณจะต้องกลับเศษเป็นส่วน นักเรียนก็จะได้เป็น 18 เซนติเมตร ส่วนด้วยวินาที กลับมาคูณเป็น วินาที ต่อเมตร ต่อมาตัวแปรไหนตัดกันได้คือเมตรตัดเมตร วินาทีตัดวินาที โอเคนะ เราก็จะได้คำตอบคือเท่าไหร่ ก็คือ 18 คูณกับ c c ตัวนี้คือเซนติ เซนติคำอุปสรรคจำได้ไหม เคยให้ท่องแล้ว เซนติคือ 10 กำลังลบ 2 เราก็แทนค่าไปเลย ตอนนี้เซนติตัวนี้หายไปแล้ว เพราะเราแทนค่าด้วย 10 กำลังลบ 2 ดังนั้นหน่วยตรงนี้จึงเป็น ขอโทษนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเมตรต่อวินาทีตรงนี้นั่นเอง ก็คือ 18 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรต่อวินาทีดังนั้นเรามาแทนค่าได้แล้ว ตอนนี้เราเปลี่ยนหน่วย v แล้วนะ ว่า v ตรงนี้ของเรามีหน่วยเป็นเท่าไหร่แล้ว v ของเรามีหน่วยเป็น 18 เมตรต่อ 18 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ดังนั้นเราก็มาแทนค่า v เลยนะคะ ก็คือตรงนี้คือ 18 คูณ 10 กำลังลบ 2 แลมด้าติดไว้ f เท่ากับเท่าไหร่ 3 เราต้องการแลมด้าเดียวย้ายอะไรขึ้นไปเลย ย้ายลบ 3 ตัวนี้จากคูณย้ายมาหาร เราก็จะได้ค่าคือ 18 คูณ 10 กำลังลบ 2 หารด้วย 3 เราก็จะได้ค่าแลมด้า ดังนั้นแลมด้าจึงเท่ากับเท่าไหร่ 18 หาร 3 3 6 18 ก็ได้เป็น 10 กำลังลบ 2 หน่วยเป็นเมตร หรือถ้านักเรียนจะทำเป็นรูปแบบทศนิยมคือลบ 2 เลื่อนจุดไปด้านหน้า 2 ตำแหน่ง นักเรียนก็จะได้แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ 0.06 เมตรนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนจะต้องเขียนอะไรด้วยคะ สรุปท้ายเขียนคำว่า ตอบ ก็ตอบว่าความยาวคลื่นเท่ากับ ความยาวคลื่นเท่ากับ 0.06 เมตร แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะใช้คือ 6 คูณ 10 กำลังลบ 2 ก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ นี่คือโจทย์ข้อนี้เห็นไหมว่าโจทย์มิสบอกแล้วว่าความรู้พื้นฐานม.4 นำมาใช้ทั้งหมดเลย นักเรียนเห็นไหมว่า เราอยู่ม.5 แล้วเห็นไหมเรายังเอาเรื่องการเปลี่ยนหน่วยตัวนี้มาใช้ในม.4 เลย ดังนั้นจำเลยนะว่าทุกเรื่อง เราจะต้องเอามาใช้ทั้งหมดนะคะ โอเคนะ อันนี้เป็น หลักการที่จะให้นักเรียนรู้เนาะโอเค